มาพี่น้อง กราบสุขสบายดี สั่งเครื่องมาให้ลูกเนาะ เบิด 3,000 บาท บ่ฮู้ว่าสิได้หยังแน่ ล้านปลาย ล้าน 6 ล้าน 7 นี่แหละ ล้าน 7 พี่น้อง ล้าน 8 ล้าน 7 ล้าน 8 นี่แหละ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวน้อยก่อนเนาะ หลังจากไปเอาตัวนั้นตอนเที่ยงเนาะ พอดีว่าตอนแลงๆ กับเครื่องตัวนี้มาฮอดเนาะ เราก็ได้มาเอาเลย เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งก่อน อันนี้นมเนาะพี่น้องเนาะ และเราซื้อนมเนาะ และเจ้าของอันเจ้าของเขาฝากหยัง จักฝากหยังแหน่มาให้เนาะ เขาบอกว่าแถมมันอันนี้มาให้เลย เฮาเบิ่งก่อนเนาะ เฮาซื้อนมนำแล้วเขาฝาก อ๋อ ฝากสูตรบ่ สูตรเนาะ ขอบใจเด้อ เขาฝากสูตร สูตรนมใบข้าวมาให้นี่ ขอบใจเด้อ ค่าสูตรเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกฝากช่องเพิ่นให้แน่เนาะ สูตรเขาเพิ่นฝากมาให้น้องใบข้าว ขอบใจหลายๆ เด้อ เฮาซื้อนมนำเพิ่นเนาะ แล้วเพิ่นฝากมา ฝากส่งกับเสื้อมาให้ ขอบใจหลายๆ นมก็เป็นนมอันนี้แหละพี่น้อง นมที่ลูกเขากินนี่แหละ สีแดงเนาะ อ่ะ อันนี้นมไปแล้วพี่น้อง ยังแก๊สใหญ่เนาะ อันนี้แหละแก๊สนี่เบิดประมาณ 3,000 บาทเนาะพี่น้อง โอ้ หัวสีมีหยัง เดี๋ยวทำเบิ่งนำกันเนาะ อ๋อ อันนี้ฮู้จักแล้ว ล้อหัดยืนเนาะพี่น้อง อันนี้ ล้อหัดยืน เอา เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งตำหลังเนาะ ล้อหัดยืนนี่พี่น้อง อันนี้เป็นล้อหัดยืน เดี๋ยวเฮาสิแกะเบิ่งตัวนี้ก่อน บ่ฮู้ว่าสิได้ครบหรือบ่ เฮาสั่งตัวไก่เนาะ 20 ปลายพันอันนี้ อันนี้ 20 ปลายพันเนาะ ลืมเลย 20 เท่าไหร่ก็บ่รู้จัก สั่งมาให้ลูกสาวนี่ มีตัวไก่ นี่พี่น้อง ให้ลูกหลิ้นเนาะ อันนี้เครื่องหลิ้นของเด็กน้อยนั่นแหละ อันนี้ก็ เป็นเครื่องลิ้นคือกันพี่น้องอันนี้ก็ เนาะ หลังจาก ได้เครื่องลิ้นแล้วก็สั่งแนวปั่นมาเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้แนวปั่นอาหารเนาะ แนวปั่นอาหารปั่นของกอกของกินเนาะ ใส่ไว้อยู่นี่แหละ เดี๋ยวเขาเบิดหม้อเลย เอาเขาเบิดแก๊สอันนี้เลย เอา ต่อไปก็รอพี่น้อง อันนี้คือล้อเข็นของ น้องใบเขา ล้อเข็นน้องใบเขาหน่อย อ๋อ แบบนี้เลยพี่น้องต้องเอามันขึ้นเนาะ โอ้ยหัดมือเจ้าของแล้วบัดนี้ พอได้ยู่ลิ้นตามเดินเนาะ จักอยู่ไปได้นี่ก็ อ๋ออยู่พี่ เอาเข้านี่เนาะพี่น้องอันนี้ โอเค รอหัดเนี่ยแฮดอันนี้ล่อไว้ยู่ลิ้นพี่น้อง ฮะ แต่เอาลงนะแต่ว่า เออ มาฮอดแล้ว
มาตี้มาสู่หนูตี้ฉันลาให้อยู่นี่
มา อีลาให้บ่
เอาอยู่ดู
ให้เก่งอีหลีได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ให้ อันนี้เป็น ล้อยู่เนาะพี่น้อง ยังอีกอันหนึ่งก็คือล้อยู่คือกันแต่ว่า ล้อยู่แบบนอนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แบบนั่งอันนี้แบบนอนเนาะ อันนี้ปลาดิ้นได้พี่น้องให้ลูก อันนี้แว่หลอกเนาะ ปลาดิ้นได้ บ่มีถ่านโอ้ย ต้องได้ใช้ถ่านนี่เด้ ดึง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  เดี๋ยวเอาเข้าทีละอย่างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาตัวล้ออันนี้ไปก่อนเนาะ มันคือจุกับอันนี้แท้วะบนจับนี่วะ มันคือจุกันแท้วะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นก่อน เอาขึ้นเลยได้ป่ะนี่ เพื่อบ่ให้ลูกแดดพี่น้องเอ้ย อ๋อโอเคเลยพี่น้อง ดึงขึ้นอีกก็ได้เนาะความยาว เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ล้อแบบนั่งเด้อพี่น้องแบบเอาลูกนั่งเนาะ เบิ่งเฮาเดี๋ยวเฮาประกอบแบบนอนก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ เดี๋ยวป้าไว้นี่ก่อนเนาะ อันนี้แบบนอนพี่น้องเอ้ย อุ้ย เสียเบิดเลย เสียเบิดเลย มาเฮ็ดหยังอยู่นี้เพราะว่าอีกแล้วเนาะ อันนี้แบบยู่เลยนอนนำเนาะ นอนได้อันนี้พี่น้องเอ้ย จะประกอบแบบได้นี่ นี่ จักปีจังปียา อ๋อตีนตัวนี้ ใส่ทั้งหนา โอเคเรียบร้อย ตีนหนึ่ง ตีนนี่ก็ใส่ทั้งหนา โอเคได้ตีนหนาแล้วยังตีนหลังปะนี่ ตัวนี้มันอยู่โดนได้วะ บุงปื้มวะพี่น้องเอ้ยบ่ คันบ่เบิ่งปื้มนี่ เหรอ แล้วอันนึงยังอันนึง ยังแบบนอนแล้วแต่แบบนั่งเฮ้ย
เอาแบบนอนนี่มัน จะก้อนเลย
แบบนอนนี่ตุ้มผ้าเอาผ้าห่มตุ้มแล้วก็หายู่โลด แบบหนึ่ง มาอยู่ทางพี่ไว้มาอยู่ทางพี่ไว้ มาเข้ากล้องน้ำพอหน่อยไว้พอชื่อเฮ้ยพี่
เออเออ
เฮ้ย
เออเออ
มาหาเงินใช้พอเนี่ยพอเบิดเงิน 3,000 แล้วได้น้ำเจ้าดิ มาพี่เฮ้ย
หาได้สัตว์
เอามานั่งนี่
แล้วอยู่น้ำเพลินได้สัตว์เด้อ
หนาวเลย
อารมณ์ได้ถือมัน
เออไปเอาเข้าในไปมันจะเป็นไข่ตืมมีหากระซักยามาวานนี่ พอประกอบแล้วพอจึงสิอยู่ไป
มีช้างหนีบ่ครัว เออเอามาให้มันเล่น
แนวเครื่องลิ้นมัน นี่
เอามาให้มันเล่นเออบ่เอาตัวนั้นเอาตัวไก่ยัง
เห็นลูกมีความสุขพ่อแม่ก็มีแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นลูกมีความสุขบ่แม่ก็มีแห้ง มีหัวจิตหัวใจแล้ว ใส่ไปทีละอย่างพี่น้อง เอาตัวใดวันนี้ เบิ้งล้อตัวนี้เด้ ใส่ในใช้โลตัวนี้ อ๋อ ตัวใดวะ ห่อไปบ่จัก เบิ่งเจียก่อนพี่น้องเอ้ย โอเค และอันหนึ่งของมันเด้บัดนี้ อาจจะอยู่ในนี่แหละ อ๋อ ผิดเนาะ โอ้ย แล้วมันใส่แนวใดบัดนี้ตีนมัน โอ้ ใส่แบบนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็ล็อก ตัวนี้ก็ แหวนบ่เห็นพี่น้อง หาแหวนมันก่อน เห็นแต่กิ๊บล็อก แหวนอยู่ไส แหวน แหวนข้าอยู่ไส ก็เห็นเลย นี่ ใส่แบบนี้เด้อพี่น้อง แล้วก็แหวน แล้วก็ตีน แล้วก็ล็อก โอเค เรียบร้อย ตีนหลังพี่น้องนี่ โอ้ย มาพี่น้อง ครบเซตเลย แล้วก็ใส่ตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ปก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ แปด แม่นแหละ แปดอันพี่น้องเอ้ย เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้เด้ซะ ต้องได้เบิ่งปึ้มตลอดเด้พี่น้อง บ่เบิ่งปึ้มจำบ่ได้เลย โอเค พี่น้อง บัดนี้ อันนี้ขึ้นเนาะ นุ่ม นุ่มอยู่ได้บัดนี้ลูกบ่แม็ก โอ้ย สินอนแล้วบัดนี้ จำสินอนบัดนี้พี่น้อง แบบนอนกับแบบนั่งเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อให้ลูก อันนี้แบบนอนเด้อพี่น้องเด้อ จักแพงลูกส่ำใด อันนี้แบบนั่ง แล้วก็ปลาดิ้นเนาะ อันนี้แว่หลอก หลอกให้ดูดนะ อันนี้เครื่องลิ้นของลูก ให้ลูกจับสลัดลิ้น แล้วก็ปลา อันนี้ยังบ่ได้แกะเบิ่งเนาะ เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเรามาแกะเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะ อันนี้นะเป็นอันนะเป็นล้อหัดย่างพี่น้องเอ้ย มื้อใดลม มื้อใดบ่มีลมเฮาจังสิเอาลูกมายู่ลิ้นเนาะ มื้อมีลมเฮาก็บ่เอาออกมายู่ดอกพี่น้องเอ้ย ลมมันแฮง ล้อหัดย่างเนาะ เดี๋ยวเฮาเอาไปประกอบอยู่ในห้องพุ่นแหละ มาพี่น้อง คลิปนี้ก็เดี๋ยวเฮาไปต่ออีก หรือว่าบ่มีต่อก็ คันบ่มีต่อคลิปก็จบเท่านี้เนาะ คันลางเทื่อมีต่อเดี๋ยวสิเอาเข้ามาต่อให้อีกพี่น้อง ไป ส่วนนี้มีหยังวะ ใส่ลงได้วะ อ๋อ บ่จักเลย เพจกิฟต์เดี๋ยว อ๋อ สองอันเนาะ เดี๋ยวอันนี้ใส่ในตีนเนาะพี่น้อง ตีนของนี่ เฮ็ดแบบแม็กมันเลยเนาะ ตัวนี้คืออันนั้น คืออย่างนั้น โอ้ย บ่เข้า ไปพี่น้อง มาพี่น้อง กราบสุขสบายดีตอนเช้าๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาลองอัน หยังวะ รถเข็น รถเข็นใหม่ของน้องใบข้าวเนาะ พาน้องใบข้าวเลาะหลิ้นแถวเดิ่นเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ย นะลูก ไป <coughs> พาใบข้าวไปเลาะหลิ้นก่อน ไปบ่ลูก ไปบ่ลูกเอ้ย พาเอ๋พออยู่พี่เด้ พาลูกมาหาหล่อลิ้นเนาะ ไปเลยไปเข่า จะดูดแว่อันนี้กับได้ล่ออันนี้พี่น้องเอ้ยสัมไปสัง <laughs> ซื่อๆเนาะ เดี๋ยวให้แม่เพิ่นไปหาไข่มดแดงมาก้อยให้มันนี่พี่น้องไปหาทาง
บ่ได้ไปหาดอกป่ายังสิไปหาไปคุณมันอันหา
เออ
คุณลำยอ
มักบ่ลูกออกมาเลาะลิ้นไว้นี่ครับมักบ่ หึ หึ ให้แม่เพิ่นยู่เบิ่งเนาะ
ฮัลโหลปะ ผู้ไปทางผู้
ไปปะ
หมาสิเห่าหมดเลย
ย่ามัน
มันถามว่ามันบ่เคยเห็นหรอกว่าแปลกเนาะลูก
ไป
เอาลงแม่
เอาลงเออลมลม
เอ้ย
ตู้โบมให้มันแล้วมันก็อุ่นจุ้ยๆเลย
แม่ก็เหยียบสุดตีนเอง
ปลดเกิบออกแล้วก็เหยียบขี้ดินชายก่อนแหละ ผู้ขี้ดินชายอยู่บ่ เนี่ยสิเกิบเจ้าของโอ้ย พาลูกเลาะลิ้นพาลูกเลาะลิ้น ได้เลาะอันนี้ก็คักเชยพี่น้องเลย
ขี้งัวมีแต่ขี้งัวบ่แหละวะ
เออ
ยันเฮาบ่ได้มีงัวก็มีขี้งัวเนาะ งัวเฮาไปใช้ทางงัวผมเนาะ
พักแล้ว
ทางเว้นสิขายงัว ขายงัวแล้ว
อือหือ ทางลุมก็ไว้เครื่องได้นะ เออพาเลาะ พาเลาะลิ้น
ผมไปเลาะทางผม
เออไปเลาะทาง
ไปหาทางเข้าทาง
อืมไป
หันเด้ไปบ่ได้บ่ลูก
ตีนมันน้อยพอเนาะ
เขาเอาให้ตีนหน่อยเนาะ เขาเอาให้ตีนใหญ่
หานานตกจะคุมมันนี่นะ
จักคุ้มจักคุ้มกัน ตักขละเหรอ
เฮ้ย
มาลูก
บัดนี้ก็ออกมาเลาะลิ้นได้แล้วเนาะบัดนี้ มีเลาะแล้วเนาะ
อาก็ตีนมันขาอะไรได้ผัวเอ้ย
อือ
ได้แล้วเหยียบยาวแม่หยุบแหละ
บ่
มันสิบ่เหี่ยว
บ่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 ซอดดอก
มาได้ขาขี้งัวแหละผัว
เป็นไงลูกหึสบายบ่อยู่นี่
ขาขี้งัวเลย
ตักซื้อมันวะ เลาะลิ้น
คุณเล็ก
โอ้ยเหยียบขี้ละ เหยียบขี้ละหามันแดดตาลูกหัน
ไปทางไหน
อย่าย้อนแสง
นี่ไปทางนี้ไปทางนี้
อืม
พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันนี่หลานค่อย
มัน
ใช่ลูก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่อยากแล้วมัน
เธอมีแนวแซ่บๆนะ
เฮ้ยมันคาแล้ว ดึงไปแด่
โอ้ยยูเจ้าก็ยกขึ้นแล้วก็ยูไปตีหลัง
ตาเลย หัน
เป็นกันอะ โอ้โห
มันบ่อยากไปตีนมันหน่อยเฮ้ยเอ้ย ตีนมันหน่อย
บ่ มันเป็นดินทรายแล้วมันยากยากเด้มันไปเจอดินทรายเลย
โอ้ยอันนี้
ติดตลกบ่ เออถึกแดดแล้วหลานค่อย
เฮ้ยกินเสด็จ